เบสไวน์รวมคลิปฮาพากย์นรก
วันนี้จะมาแกล้งแฟนกันนะครับ แฟนกำลังเลือกอะไรสักอย่างอยู่ แล้วครับการแกล้งแฟนอาจ๊ะโอ้นั่นมันเจ้าหนูนี่นะวันนี้เจ้าหนูนายทำอะไรอยู่ มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยนายดูดีๆนะผับนี้แม่งโคตรสุดยอดเลยมึงดู
อัตปตซีตาอ่ะอ่ะอัตปตซีตาอ่ะ
โอ้ เอาเลยเพื่อนฉันอัดคลิปละ ตีสไตร์ลงหลุมไปเลยแปดลูก ฉันจะโยนแล้วนะเพื่อนโยนไปเลยเพื่อน นี่เนี่ย ชี้นะ เตะแม่ง วันนี้จะมาสาธิตการซ่อมมือจับประตูง่ายๆนะครับ เราก็ทำการเอาค้อนมาใส่ตรงนี้นะ และจากนั้นเราก็จะงัดออกนะครับเอาแฮกเฮ้ยเพื่อนรองเท้าสเก็ตโคตรเท่เลย ใช่เพื่อนโคตรเท่เลย โอ้โหดูวิวสิมีสาวๆมาเล่นเพียบเลย ช่วยคุณด้วยคุณเบรกไม่อยู่เออเฮ้ยเพื่อนรถนายเป็นไงบ้างได้ยินข่าวว่าไปซ่อมมาใหม่
มันก็ดีนะเพื่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเฮ้ย what what แล้วอะไรกลิ้งไปวะเพื่อน
เราจะเป็นล้อรถกูนะเดี๋ยวกูลงไปดูก่อน
เฮ้ยไหนไหนเพื่อนไหนลงไปดูหน่อยดินี่มันอะไรไหนบอกว่าซ่อมแล้ว
กูก็ซ่อมแล้วไง
ล้อมึงหายเพื่อนนี่คือการสู้ชีวิตของหนูแต่ชีวิตสู้กลับ
ให้ไปดีกว่าเฮ้ยหนาวหนาวเย็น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 ไข่เย็นไข่หิมะก็โคตรหนาช่วยด้วย
และนี่ก็คือประโยชน์ของแมว กลายเป็นของเล่นดีๆนี่เองดึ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 งน่ารักจังเลยเดี๋ยวไปทำต้มแซ่บแล้วเปิดประตูเปิดดึงออกมาดิออกมาดิเปิดยากกันจะอ้าว ก่อนประตูผมพังแล้วอ่ะ งั้นใช้วิธีโบราณ โว้วเพื่อนนี่มันการ์ตูนสำหรับเด็กจริงเหรอเพื่อนเฮ้ยมึงมึงไม่ควรทำแบบนั้นนะเพื่อน insert จะ insert สักหน่อยจะเป็นไรไปเหรอ การคนสีให้เข้ากันมันยากผมเข้าใจ แต่ว่าทำไมมันต้องใช้ถึงสี่คนละวะพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยนี่ที่รักที่รักที่รัก
ฮ่า อะไรเหรอ
เอิม
โอ้แต่งงานเหรอ
ถ่ายรูปตีนปุ๊บกูไปแล้ว
อ้าว what
กูไม่แต่งกับมึงแล้วเว้ยนี่คือสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนชายเขาเอามาส่งและอาจารย์ก็ให้เกรดสี่ What <laughs> เครื่องกระแทก สุดยอดไปเลยไอ้โย่ what's up วันนี้จะมาทักทายกันแบบวัยรุ่นเมกากูมีอะไรมาฝากมึงด้วยเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้กินอะไรแปลกๆชี้หน่อยก็ดีนะมึงอะ ทักทายแบบวัยรุ่นเมกาสวัสดีครับผมเต้เอ็กเซนไฟเออร์นะครับวันนี้ผมจะมาทำให้บะหมี่มันแห้งเร็วนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยดูนี่ครับผมเบี่ยงไปเบี่ยงมาให้อากาศนะครับทำให้เส้นบะหมี่แห้งนะครับนี่ครับผมผมมันโคตรอัจฉริยะเลยครับเฮ้ยมือเปื้อนว่ะให้ bro มือฉันเปื้อนนะหาผ้าเช็ดได้หน่อยดิโอ้ได้เลยเพื่อน แซมกูขอกูขอกูขอหน่อยเพื่อนอ่านี่เพื่อนได้แล้วขอบใจมากเพื่อน
カツ丼。ああ。
นี่ทำงานโรงน้ำแข็งก็เท่ได้เป็นไงนี่ก็ถ่ายหนังฮอลลีวูดอ๋อชออ๋อชอเป็นไงถ่ายกล้องหลายมุมอ๋อชอ อ๋อชอเออไม่รู้ว่าเสียน้ำแข็งไปกี่ก้อนนะแต่ว่าขอเท่ไว้ก่อนทำงานเสร็จโดนไล่ออกทันทีในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนวัตกรรม วี อาร์ ทำให้เธอได้มีชีวิตจนได้ แต่ในโลกความเป็นจริงเธอเป็นแค่หมอนข้าง ภาพในจินตนาการของฉันมันได้หายไปแล้วนวัตกรรม วี อาร์ เฮ้ยงานไม่ไปถึงไหนเลยไหนดูซิว่าลูกจ้างเขาทำงานหรือเปล่าเอาเฮ้ยทำไมมัน มันมีเสียงแต่มันไม่ทำงานอ๋อมันเปิดเสียงผ่าน TikTok ไอ้ชิบหายเอ้ยตื่นขึ้นมาทำงานเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ยทำงานดีกว่าอือกูนี่เป็นคนอัจฉริยะ พาชืบพาชืบหัวแป้งโรตีนะจ้านายจ้านี่ไงอินเดีย in Korea แป๊ะอ้าวเรียบร้อยไม่ได้แดกเฮ้ยได้เวลากลับบ้านแล้วปลดล็อกรถดีกว่าเฮ้เสร็จกูละกูรอมานาน <laughs> นี่เลยป้นขี่หนีแป๊บ เฮ้ยชิบหายให้ระบบความปลอดภัยหัวคุเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเลี้ยงให้มันดีๆเลี้ยงให้มันดีๆนี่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 เออนี่แหละให้มันเหลือสองลูกนี่แหละ เอาเลยเพื่อนโชว์ความเทพเลยสิได้เลยกูโชว์ให้นี่เนี่ย อ๋อมึงยิงไม่ลงอีกเหรอเนี่ยผมทำการบ้านคณิตศาสตร์ตอนป สอง ได้ทำแพนเค้กมาสามชั่วโมงกว่าจะได้กินได้เวลาเสิร์ฟเข้าจานละ จะไปเออจะเอา
เฮ้ยเพื่อนทำไมมึงแต่งตัวคุ้นๆจังวะมึงแต่งตัวมันหลอดบีบยาเลยเพื่อนมึงแต่งตัวมันหลอดบีบยาเลยเพื่อน
เรียนออนไลน์อยู่บ้านอะไรไร้สาระมันต้องเรียนออกมาข้างนอกนี่เป็นไง work for office เป็นไงล่ะนี่กูเคลื่อนที่ได้ด้วยกูเนี่ยมันวัยรุ่นสองพันเจ็ดสิบเจ็ดชัดๆอ่าเลขนี้ได้เท่าไหร่หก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  อ่าเลขนี้ได้เท่าไหร่หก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 อ่าแล้วเลขนี้ได้เท่าไหร่
เก้าเก้าฮะอะไรนะ
ฮ่าเป่าฝุ่นออกจากจานอาหารนิดนึง เป่าฟูมเรียบร้อยไข่ดาวกูบินได้แล้วมึงจะบินไหมเนี่ยจะบินใช่ไหมอืมความสมดุล ความสมดุล ความสมดุลเป็นไงล่ะความสมดุลเอวกูพลิ้วไหมความสมดุล <laughs> กูไม่กล้าทำต่อเฮ้ยเจ้านายครับน่ากินจังเลยอ่ะที่เธอเป็นบ้าอะไรของเธอน่ะ
แล้วเธอจะใส่หมวกบ้าอะไรของเธอมาเดทกันครั้งแรก
ถ้าฉันไปใส่ใบแมวนี่จะอยู่ไหน
เอามันจะ
เฮ้ยอะชึบเป็นไงเฮ้ยอะชึบเป็นไงกูขั้นเทพอยู่แล้วชึบ เฮ้ยชบวะเฮ้ยเพื่อนนายทำอะไรอ่ะฮ่าได้เวลาแล้วเพื่อนนายอยากกินน้ำอะไรกดได้เลยโอ้ฉันอยากจะกินโค้กอะนะเอาไหมฉันหน่อย ชิบหายกูได้แฟนต้าอุ้ยลดความกูรอดแล้วได้เวลาลงพื้นอย่างสวัสดิภาพไว้รอรถเมล์วันว่างๆในออฟฟิศหัวหน้าเข้างานไหนแกล้งหัวหน้าสักหน่อยเปลือกกล้วยครับ เฮ้ยเจอรี่นายดูคลิปอะไรอยู่ทำไมทำสีหน้าอย่างนั้นนะเพื่อนฮะไหนดูด้วยดิ What มึงดูแมวเต้นเนี่ยนะฮ่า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 แกติดกับฉันแล้วสไปเดอร์แมนนี่เอาลูกบักเกี้ยงไปกินกูไปละ เฮ้ยพ่อหนุ่มขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะพ่อหนุ่มวัยรุ่นเมกาอะเขาขึ้นมาตัดหญ้าบนหลังคากันแล้วป้าไม่เคยรู้เหรอเนี่ยวัยรุ่นเมกาเอ้ย yo what's up bro
เตรียมโดดนะพ่อหนึ่งสองสามโดด
มึงไม่แหก
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอามาดิก็มาดิ
เอาเฮ้ยอย่ามีเรื่องเหรอฮะอย่ามีเรื่องเหรอฮะอย่ามีเรื่องเหรอนี่นะ
โอ้ย กูเข้าโรงพยาบาลแบบ
พ่อได้เวลาแกล้งพ่อตาแล้วพ่อตากลัวกิ๊กเกียมนี่กิ๊กเกียม
ว้ายกี่เกียมเฮ้ยกี่เกียมโอ้ย บักหลานเคยหัวเอ้ย
เฮ้ยนี่สตีฟเอาแขนยาวไปอ๋อแขนยาวอย่างนั้นเหรอขอบใจมากเลยนะ ไหนขอสวมใส่แขนยาวดิโอ้ได้แล้วกูกลายเป็นลูฟี่แล้ว ได้เวลาต่อยพระอาทิตย์มึงร้อนดีนักใช่ไหมได้กูต่อยมึงเลยปัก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 แตกปะ ในที่สุดกูก็ได้ถือพระอาทิตย์แล้วเพื่อน กินพระอาทิตย์แม่ม บึ้มเขาบอกว่าแมวชอบแสงเลเซอร์ไหนใช้แสงเลเซอร์ชี้ไปตรงนี้ เอาเทปกาววางไว้สองอันแล้วก็เอาแขนแมวทั้งสองข้างใส่ไปจากนั้นจะสามารถทำให้แมวคุณบินได้
ลาลาเดินกลับบ้านดีกว่าโอ้ยอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ยฮะกูแดกแม่งกูแดกมึงอะไรฟาดหัวกูชิบหายเอ้ย
เล่นเกมสเก็ตบอร์ดตาเมื่อกี้อย่างแพ้เลยกูเฮ้อารมณ์ขึ้น
เกมแพ้คนไม่แพ้เว้ย
ให้เพื่อนมึงหมุนไปทางซ้ายนะเดี๋ยวกูจะหมุนไปทางซ้ายเช่นกันไปไปยกยกรีบยกเพื่อนเออใกล้จะได้แล้วนี่หอมหอมมันหวานเลยโอ้ได้เพื่อนได้ได้ได้เดี๋ยวกูหมุนนะอืมได้แล้ว
นี่แน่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 มนุษย์โง่นี่แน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 ่
เฮ้ยของนี่มันโคตรดีเลยเพื่อนดีมากใช่ไหมฮะกูคือแบทแมนชัดฟันหนึ่งได้ถึงสองชึบชึบกูก็ได้สองเหมือนกันใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย